สวัสดีครับ เสนอตอน ทำไมเกาหลีใต้ถึงภูมิใจ และทึ่งกับทหารไทยมาก เจาะลึกเบื้องหลังข่าว ทอไทยใช้เครื่องบินรบ T-50 มากกว่าข่าวการทหาร ปรากฏการณ์ที่ข่าวการใช้งานเครื่องบินรบ T-50 และ FA-50 โดยกองทัพอากาศไทย กลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกออนไลน์ของเกาหลีใต้ อาจดูเป็นเรื่องน่าประหลาดใจสำหรับคนทั่วไป สำหรับคนส่วนใหญ่ นี่อาจเป็นเพียงข่าวสารด้านการทหารธรรมดา แต่สำหรับชาวเกาหลีใต้ ข่าวนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก เพราะมันเชื่อมโยงโดยตรงกับศักดิ์ศรีของชาติ ความสำเร็จทางเทคโนโลยี และการยอมรับในเวทีโลก บทความนี้จะเจาะลึกถึงเบื้องหลังความรู้สึกดังกล่าว เพื่อสำรวจว่าเหตุใดการที่กองทัพอากาศไทยนำเครื่องบินรบสัญชาติเกาหลีไปใช้งานจริง จึงกลายเป็นเรื่องที่สำคัญต่อจิตวิญญาณ และความภาคภูมิใจของคนเกาหลีใต้อย่างยิ่งยวด 1. จากผู้รับสู่ผู้สร้าง ความภาคภูมิใจที่หยั่งรากลึกในประวัติศาสตร์ หากต้องการเข้าใจความรู้สึกของชาวเกาหลีใต้ ต้องมองย้อนกลับไปที่รากฐานของพวกเขา อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเกาหลีใต้ไม่ได้ถือกำเนิดในห้องประชุมเพื่อการค้า แต่ถูกหลอมขึ้นจากไฟแห่งความขัดแย้ง มันคือผลผลิตโดยตรงจากประวัติศาสตร์ที่บีบคั้น และความจำเป็นในการอยู่รอดของชาติอย่างแท้จริง ด้วยเหตุนี้ ทุกครั้งที่อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ผลิตเองถูกเลือกใช้โดยชาตินอกประเทศ มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจ แต่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสำเร็จและศักดิ์ศรีของชาติ ที่สามารถก้าวจากประเทศผู้รับเทคโนโลยี สู่การเป็นผู้ส่งออกเทคโนโลยีขั้นสูงได้สำเร็จ แต่สำหรับอุตสาหกรรมที่วัดผลกันด้วยความเป็นความตาย เกียรติยศบนแผ่นกระดาษนั้นไร้ความหมาย หากยังไม่ผ่านการรับรองจากสนามทดสอบที่โหดหินที่สุด นั่นคือการใช้งานในภารกิจจริง 2. ผ่านสนามจริง ตราประทับรับรองที่เงินหาซื้อไม่ได้ สิ่งที่ทำให้ข่าวจากประเทศไทยครั้งนี้พิเศษกว่าครั้งไหนๆ คือการที่กองทัพอากาศไทยนำเครื่องบินไปใช้ในภารกิจเชิงยุทธวิธีจริง ไม่ใช่แค่การบินโชว์ในงานแสดงอาวุธ หรือการฝึกในสถานการณ์จำลอง ในมุมมองของอุตสาหกรรมกลาโหมคำว่า combat ready ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ได้หมายถึงแค่การบินขึ้นได้ แต่คือการพิสูจน์ว่ามันสามารถทำงานร่วมกับระบบรบที่ซับซ้อนของชาติอื่นได้ไร้รอยต่อ ทนทานต่อสภาพแวดล้อมจริง และอยู่ภายใต้การควบคุมของนักบินที่มีมาตรฐานสูงสุด การที่ T-50 ของไทยไม่ได้บินอย่างโดดเดี่ยว แต่ปฏิบัติการเคียงบ่าเคียงไหล่กับ F-16 และ Gripen คือสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่าง นี่คือการรับรองที่ไม่ได้มาจากแผ่นพับโฆษณาของบริษัทผู้ผลิต แต่มาจากห้องนักบินของกองทัพอากาศไทย ซึ่งเปรียบเสมือนใบรับรองโดยพฤตินัยที่มีค่าน่าเชื่อถือมากกว่าสเปคบนหน้ากระดาษหลายเท่า ทว่าใบรับรองนี้จะมีน้ำหนักมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับความน่าเชื่อถือของผู้ที่มอบให้ และนี่คือจุดที่ประเทศไทยก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญ ที่เปลี่ยนข่าวการทหารธรรมดา ให้กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับชาติสำหรับเกาหลีใต้อย่างยิ่งยวด 3. ทำไมต้องเป็นประเทศไทย สถานะพิเศษที่ส่งสัญญาณไปทั่วโลก การที่ประเทศใดประเทศหนึ่งเลือกใช้อากาศยานเกาหลีอาจเป็นข่าวดี แต่การที่ประเทศไทยเป็นผู้เลือกใช้ คือข่าวที่ส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วโลก เหตุผลสำคัญมาจากสถานะพิเศษของกองทัพอากาศไทย ซึ่งสามารถสรุปได้ตามตารางต่อไปนี้ คุณสมบัติของกองทัพอากาศไทย ความหมายในสายตาเกาหลีใต้ มีประสบการณ์สูงและมาตรฐานการฝึกที่ทั่วโลกยอมรับ พิสูจน์ว่าอากาศยานเกาหลีมีประสิทธิภาพสูงพอที่จะอยู่ในมือนักบินชั้นแนวหน้า และสามารถปฏิบัติภารกิจที่ซับซ้อนได้จริง ใช้งานเครื่องบินรบตะวันตกระดับสูง F-16 Gripen เป็นการยืนยันว่า T-50 และ FA-50 สามารถทำงานร่วมกับระบบรบของโลกตะวันตกได้ไร้รอยต่อ ไม่ใช่แค่คำโฆษณาในทางทฤษฎี มีความเป็นอิสระในการตัดสินใจ แสดงให้เห็นว่าไทยเลือกใช้อาวุธจากประสิทธิภาพและความคุ้มค่าอย่างแท้จริง ไม่ใช่จากการถูกกดดันทางการเมืองจากชาติมหาอำนาจ ปัจจัยเหล่านี้ได้ส่งผลโดยตรงต่อความรู้สึกและเสียงตอบรับจากคนเกาหลี ก่อให้เกิดเป็นเสียงสะท้อนที่ชัดเจนและทรงพลังในโลกออนไลน์ 4. สรุป 3 เสียงสะท้อนจากคนเกาหลี ความภาคภูมิใจ คำขอบคุณประเทศไทย และความหวัง เมื่อสังเคราะห์ความคิดเห็นที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ของเกาหลีใต้ จะพบเสียงตอบรับหลัก 3 ประเด็น ที่สะท้อนความรู้สึกของพวกเขาได้อย่างชัดเจนคือ ความภาคภูมิใจ หลายความคิดเห็นระบุตรงกันว่า นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่เปลี่ยนภาพจำของ T-50 จากเดิมที่เป็นเพียงเครื่องบินฝึก ให้กลายเป็นเครื่องบินรบที่สามารถใช้งานได้จริงในภารกิจทางทหารที่ซับซ้อน การขอบคุณประเทศไทย มีการกล่าวขอบคุณประเทศไทยอย่างจริงใจ ในฐานะที่มอบความเชื่อมั่นและกล้าหาญที่จะเลือกใช้เทคโนโลยีจากเกาหลี ท่ามกลางตัวเลือกมากมายจากชาติมหาอำนาจตะวันตก ซึ่งมองว่าเป็นการให้เกียรติและยอมรับในศักยภาพของพวกเขา การมองไปข้างหน้า หลายเสียงมองว่าเหตุการณ์นี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่จะทำให้อากาศยานตระกูล T-50 FA-50 เป็นที่รู้จักและน่าเชื่อถือมากขึ้นในตลาดโลก โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาที่กำลังมองหาอากาศยานประสิทธิภาพสูงที่คุ้มค่า ปรากฏการณ์นี้จึงไม่ใช่เรื่องราวของเครื่องบินลำหนึ่ง แต่เป็นภาพสะท้อนของความสัมพันธ์และความร่วมมือในระดับที่ใหญ่กว่านั้นมากๆ บทสรุป ไม่ใช่เรื่องของเครื่องบิน แต่คือเรื่องของสถานะบนเวทีโลก ข่าวการใช้งานเครื่องบิน T-50 FA-50 โดยกองทัพอากาศไทย ได้สะท้อนภาพความสำเร็จในหลายมิติที่ซ้อนกันอยู่ สำหรับเกาหลีใต้ คือการก้าวข้ามจากสถานะผู้ตามทางเทคโนโลยี สู่การเป็นผู้ส่งออกเทคโนโลยีป้องกันประเทศขั้นสูง ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลอย่างเป็นรูปธรรม สำหรับประเทศไทย คือการตอกย้ำภาพลักษณ์ของประเทศที่มีอิสระในการเลือก มีมาตรฐานสูงในการใช้งานยุทโธปกรณ์ และเป็นผู้เล่นสำคัญในภูมิภาคที่สามารถกำหนดทิศทางของตนเองได้ ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวนี้คือสัญญาณที่ชัดเจนว่า ความร่วมมือระหว่างชาติเอเชียสามารถสร้างมาตรฐานระดับโลกได้ โดยไม่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้เงาของชาติมหาอำนาจเสมอไป และนี่คือสิ่งที่ทั้งสองประเทศสามารถภาคภูมิใจร่วมกันได้อย่างแท้จริง